สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวสกลคนมักม่วนเนาะ มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่ตลาดลาวเฮืองพี่น้อง มื้อนี้เฮาขึ้นมาปากเซเนาะพี่น้องเนาะ มีเวียกหน่อยหนึ่ง มากินนำอ้ายเพิ่น หรือว่าอ้ายฮักเฮาอยู่หลัก 7 นั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้เฮามาแวะตลาดเนาะ มีงบอยู่ 100,000 กีบพี่น้อง เฮาสิซื้อของกินของอยากไปเฮ็ดคลิปอยู่ฮ้านเพิ่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเฮาสิซื้ออีหยังเนาะ ตลาดเช้าแล้วพี่น้อง มันก็ยุ่ยๆ เงี้ยเนาะ คนก็หลายนี่พี่น้อง ทางนั้นเพิ่นก็เปิดเพลงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปบ่ได้เนาะ เงียบๆ เงียบอยู่ จักเฮาสิซื้ออีหยังบ่มี มีแต่ผัก บ่มีสัตว์ปอกสัตว์ป่าอีหยัง เด้อ ไปเฮ็ดไก่ขอทานบ่ หรือว่าแนวใด ตลาดดาวเฮืองคนบ่ค่อยหลาย ข้างในบักขาม ซื้อหยังเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวสิโทรหาอ้ายเพิ่นก่อน อ้ายผู้เพิ่นสิกินนำอยู่หลัก 7 เดี๋ยวสิโทรหาอ้ายเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นสิเอาหยังแหน่ บรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดตอนเช้า มันเบื้องนั้น เบื้องเฮาเข้ามา ตอนนี้เฮาก็ออกมาโซนนอกเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายอยู่ในมันบ่ได้ เขาเจ้าถ่าย เขาเจ้าเปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะ เขียดขายจั่งใดนี่เขียด
เขียด 35 อันนี้ 35
เขียดนี่ว่าแต่เขาไปซั่วเขียดนี่ก็ได้บ่
แม่น เขียดนี่แหละเขาซั่ว
เขียดน้อยๆ บ่แม่นเขียดขาค่ำ
เขียดขาค่ำมันบ่มี
เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนว่าหนึ่งว่าเพิ่นสิเอาอยู่บ่เขียดหมูเขียดหยังเนาะ งั้นตอนนี้เฮาก็ออกมานอก เฮาสิซื้อหอยซอยแม่เฒ่าเพิ่น มาแม่เฒ่าก็สิซื้อหอยซอยจ้ะมา เอาหอยซอยจ้ะ มันบ่ได้เน่าติหอยจ้ะเนาะ ถุง 10,000 บ่ เอาสองถุง ซื้อซอยแม่เฒ่าเนาะ เจ้ามาแต่ไสนี่แม่เฒ่า จำปาสัก
กัน เออ มันเต็มกันมานี่ มันก็เอานี่แน่มานี่
เอาสองถุงแม่เฒ่า
เออ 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 เดี๋ยวมาต้มจ้ำแจ่วลูก แจ่วส้ม นี่แม่เฒ่าจะสิซื้อ น้ำส้มน้ำเจียวจะตุ่มเลย
โอ้ เฮ็ดแจ่วพริกดิบเอาก็ได้
เจียวกิน
บ่มีธงใหญ่ซ้อนนี่ก็บ่
ขอเขากดที่จะ
ซื้อซอยแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแต่จำปาสัก
ช่วยไม่เท่าเนี่ยมาจากเมื่อยาม
เบื้อนไส้ผู้
บ้านมันใกล้บ้านไม่เท่าอยู่บ้านใกล้
โอ้ อยู่ไกลแท้
เอา3 โล
เออ ตีโดดตีโดดตีโดดหัวหน้าตีโดด
<laughs> นึกว่าหอยเสรีมันแม่นเนาะ ฮะ
โอ้ยหอยสิเหลือเป็นหอยอันเขากินขาย สุกขาย
ซื้อไปซอยเป็น2 โล
เอาเบิดเอาบ่เอาเอาเทื่อละน้อย หาที่พันให้เบิดสอง
เดี๋ยวจะไปซื้อเขียดอยู่ไหนเนาะเพียงเนาะ คันเพิ่นบ่เปิดเพลงเขาก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องย่านแต่เพิ่นเปิดเพลงเนาะ นี่พี่น้องตอนนั้นก็มาหอดแล้วเนาะเพิ่นก็ดังไฟถ่าแล้วเนาะ เขียดเฮาก็ลวกแล้วล่ะพี่น้อง ได้เขียดน้อยมากเนาะพี่น้อง4 ขีดพอดี40,000ขีดละ10,000หอยนี่ท้าใหม่มาบ่แม่นหอยจังนั้น
คือไม่ขาดตัวสำนอง
ถึงแม่เฒ่านี่ตัวแต่เฮาอยากซื้อซอยเพิ่นเฮาอีตนเพิ่นนะเพิ่นยังมาตัวเฮาซะ มาหอยขี้กระต่าย
แทนเป็นห้อยปากกว้าง
แต่มันเป็นหอยเสรีอีหยัง
ห้อยสิริห้อยปากกว้าง
สร้างเนาะที่ต่างซอยเพิ่นเลยเนาะ มื้อนี้อ้ายเพิ่นโซ่ซิมือสิสัวเขียดหน่อยเนาะ โอ้สัวสิบักซี่อีหยังเนาะมีบักซี่เนาะลืมซื้อบักซี่
กับผักลางคม
อยู่หน้าห้านแน่เพิ่นนี่แหละพี่น้องมองเก้านี่แหละมองเฮาเฮ็ดสัวงัว สัวน้องงัวเนาะพี่น้องเนาะ อาหารปิ้งแม่นางนุช เดี๋ยวเฮาให้อ้ายเพิ่นเผาข่าเผาขิง
เฮ็ดแบบสูตรตั้งเดิมเขาเลย
สูตรเก่าๆแก่ๆเนาะบ่ต้องใส่ผักหลายเฮ็ดนัวๆ
เก่าคือเก่า เน้นตอนเนาะ
นี่ตอนเพราะว่าเฮาเผาข่าเผาขิงให้มันหอมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงคันว่ามีเวลาว่างๆเฮาก็สิไปตลาดหลัก14เนาะพี่น้องเนาะ
นะ
เพราะว่าเฮาขึ้นมาเฮามาเตะบานเลยที่ทางมาดินน้ำอายเพิ่น
ผิดบางหลายเทื่อแล้วเนาะ
เออ เอาเดี๋ยวไปพ้อกันตอนเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ หม้อพดได้ที่แล้วเราจะเอาเครื่องเคียงลงเนาะ มีข่าเผา กระเทียมเผาขิงเผาปิ้งไข่เผา โอ้ยมันก็สุดยอดเลยเนาะ สัวเขียดหน่อยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยกินกับมินมาบอกหน่อยเด้อ
ตัวนี้
ตัวนี้เครื่องปรุง
เครื่องปรุงมัน เอาใส่ถ้วยมาบัดเดียว
มีเกลือเป็นนัว แล้วก็น้ำปลา
ปลาแดกน้อยหนึง
ปลาแหลงน้อยหนึ่ง
สูตรผู้เฒ่าแก่ตะกี้เด้เพิ่นต้องใส่ปลาแดกหน่อยหนึง มันจะหอม
จะหน่อย ให้มันเดือดอีกวันหนึ่งเขาจะเอาเขียดมาใส่ มื้อนี้มากินอยู่ในเมืองเลยพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ ใช้เขียดน้อยเฮาเลยเด้
อ กำลังเดือดแล้ว พี่
เขียดน้อย
เขียดสดใหม่ๆ เลยนี่
เขียดขาคำ เออเนาะ
เออ
ไป เขียดนี่เฮาบ่ได้ใส่ขี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นผู้มาขายเพิ่นขังไว้ มันขี้ออก
มันบ่แย่
มันก็บ่แย่เนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็หม้อฟดเนาะ สิเอาเขียดลง
โอ้ หอมเป็นหอมเนาะ
โอ้ สุดยอดแล้ว ผู้ใดเคยกินก็เม้นมาบอกแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากเพิ่นสิได้ค่อยได้กินดอก อยู่ทางเพิ่นกินแต่ในหานี่ดี ทางนี้ก็อ้ายเพิ่นสิเฮ็ดอบหอยเนาะ เพิ่นปรุงมาเรียบร้อยเนาะ โอ้ หอมดีเนาะ ตัวเขียดน้อย เขียดขาคำ หมกก็แซ่บ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บนะเขียดอันนี้ ถ้ารออีกประมาณ 10 นาทีหรือว่า 20 นาที เขียดมันเปื่อย เฮาก็สิเอาผักลงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหนึ่งนี่บ่าวสกลไปซื้อผักขาดกับผักชีมาใส่ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนเอาผักลงเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เขียดเฮาก็เปื่อยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาผักขาดใส่ก่อน จั่งใส่ผักหอม อ้ายเพิ่นกำลังไปขั่วพริกมาใส่ อย่าคนแฮงมันสิเปื่อย น้ำหน่อยคือเราว่านี่เด้อ เรื่องความแซ่บความนัวสุดยอด อ้ายเพิ่นเฮ็ด มาหาเพิ่น เพิ่นได้เฮ็ดให้กิน ปกติให้บ่าวสกลเฮ็ดตลอดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ให้อ้ายเพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวสิปรุงลงจักหน่อย จั่งสิให้เพิ่นเอาผักหอมมาใส่ ทางหม้ออบแม่จ้ะ มา เอาแม่หม้ออบจ้ะ งุ้มไว้ งุ้มไว้ ตัวนี้เฮาสิอบหอยแม่เฒ่าอันนั้นแหละพี่น้อง
ซื้อเท่าไหร่
20,000 แล้วบ่หอย หอยขี้กระต่าย แต่ละตัวแต่เป็นรูปหอยเชอรี่ สั่งแล้วที่ต่างซอยแล้ว เรามาแต่จำปาสักพุ้น
เจียวก่อนติ
เจียวพริกเดียว เอาใส่เลยบ่ อ่ะ ไปขอพริกเพิ่มหน่อย ใส่พริกนี่แหละมันจั่งแซ่บ พริกเจียวมันเป็นแบบในเมืองโพด
มันเป็นนั่นนะ
นี่ใส่เบิดเลยนะ
เผ็ดบ่
ผักหอมนี่มาเพิ่มใส่ไหม
โอ้ หลัก
ນ້ຳເລັກນ້ອຍເນາະ ໂດເນາະ. ຫາກໄດ້ແລ້ວຊະນີ້ ໂອ້ ແຊບດີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ບ່າວສະກົນຊີມມື້ໜຶ່ງນີ້ນົວເປັນນົວ.
ຫາຍາກເລີຍເນາະ ອັນນີ້
ເອົາໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຂຽດອັນນີ້ຫາຍາກເລີຍເນາະ.
ເຮົາຊື້ 4 ຂີດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂີດໜຶ່ງ 10,000 ກີບ.
ຂ້າງໝໍ້ໄມ້ກໍດີ ແຕ່ມັນຜັກຫອມແຕ່ຊິສັບເນາະ.
ເອົາຂຶ້ນແບບເຮົາຊິລວກຜັກຫອມຫັ້ນນະ ໃຫ້ຜັກຫອມມັນສຸກ. ມື້ໜຶ່ງນີ້ອ້າຍເພິ່ນກຳລັງເອົາມາ ເອົາງຸ້ມໄວ້ ບໍ່ຕ້ອງຄົນ ຈັກໜ້ອຍມັນຊິ ຂຽດເຮົາມັນຊິເປື່ອຍ ມັນຊິໝຸ່ນ.
ເອົານ້ຳພລິກໃສ່
ຊ່ອຍກັນ ຊ່ອຍກັນ. ໂອ້ ຫອມດີເນາະ.
ມັນຫອມຜັກຊີ.
ມື້ແລງມຶງຢ່າ ເຮົາກໍໄປຕະຫຼາດອັນເນາະ ໄປບໍ່ມື້ແລງເນາະ ໄປຕະຫຼາດຫຼັກ 14 ເນາະ.
ໄປຕົວເກົ່າ.
ໄປຕະຫຼາດຫຼັກ 14 ໄປຫາແມ່ເຖົ້າອັນອີກກ່ອນ.
ໄປຫາແມ່ເຖົ້າ 5,000 ເນາະ. ຖາມຊື້ຫອຍ ຕອນຍ່າງໄປວ່າ 5,000 ເນາະ.
ຍ່າງກັບຄືນ 10,000.
10,000.
ໂອ້ເທີ ມັນກໍປວດສີສະແລ້ວເນຍເນາະ.
ບໍ່ທັນໄດ້ພໍ 5 ນາທີກໍຂຶ້ນ.
ຄຸມໄວ້ ພໍແລ້ວນະ ເພາະວ່າຢ້ານຜັກມັນຊິສຸກໂພດ. ປົງໆ ເອົາ ອົບໆ ບາດນີ້ ຊ່າງແອເພິ່ນ ເຖົ້າແກ່ແອນີ້ ຄັນມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນກໍຊິພາກິນເຂົ້າສວຍ ມື້ລະຄາບເພິ່ນພາກິນເຂົ້າ.
ບໍ່ສວຍກໍແລງເນາະ.
ສວຍມັນແຊບ.
ບໍ່ຍາມສວຍກໍແມ່ນ.
ເຄື່ອງຄົບຊຸດນະພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງໃສ່
ຫອມແທ້ໃດນີ້.
ມີຂ່າ ມີຂີງ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຂີງເນາະ ມີແຕ່ຜັກທຽມນະ ໃບສິງໄຄນະ. ເອີ ຂີງກໍມີ ເຮົາຊິອົບຫອຍເອົາ ເອົາໃສ່ ຫຼືວ່າຈຽວມັນໄໝ້ກ່ອນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃສ່.
ຈຽວ ນ້ຳມັນອອກເດ້ ນ້ຳນົວມັນອອກ.
ຫອຍກໍພໍດີເຄິ່ງກະດູກ. ຫອຍປັງກໍມີ.
ເອົ້າ ຕອນຈະຊື້ແລ້ວຄືວ່າຫອຍປັງ
ແລ້ວວ່າຫອຍຂີ້ກະຕ່າຍຕອນກໍຊື້
ບັດມາຮອດນີ້ວ່າເປັນອັນ
ເປັນຫອຍເຊີຣີ
ເປັນຫອຍເຊີຣີເນາະ.
ຊ່າງຊື້ຊ່ອຍແລ້ວ ລາວມາໄກ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ການຊື້ການຂາຍມັນກໍມີການຕົວະກັນນະເນາະ.
ກົນລະຍຸດເດ້ໃນການຂາຍ.
ແຕ່ຈະຂາຍກໍຍັງວ່າຂອງເຈົ້າດີເບິດເນາະ.
ລາວວ່າຂອງລາວແຊບ ແລ້ວກໍໃໝ່ເດ້ເນາະ ສົດໃໝ່.
ບໍ່ວ່າກັນຕຶງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເມນູມີແຕ່ເມນູຫວານໆ ມື້ນີ້ ຊົ່ວຂຽດກໍມາຫອມແທ້. ອັນໃດກໍບົວ ອັນໃດກໍບົວໄລ່ຢູ່ນະເຫັດ ມັນກວ່າບົວໄລ່ອີກນະເຫັດ. ມັນຊິຫອມຜັກຂາດ. ເອົາຕັກໃຫ້ເພິ່ນ ປະທານເພິ່ນມາແລ້ວ ຕັກໃສ່ຖົງໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ຕັກເອົາໄໝ.
โอ้ มาเบิดเถอะ เอาหอยใส่มื้อนี้ หม้อก็เดือดเลยพี่น้อง แต่สิแซ่บเนาะ หอมหมดภาคทางพุ่น มื้อหนึ่งเขาย่างไป
หอมติดดังเลย
หอมติดดังเลย
อยู่นั่นก็เลือกเบิ่งเด้อ
สุดยอดเลย เฮ็ดแจ่วแซ่บๆ เนาะ แจ่วซีฟู้ดบ่จะเฮ็ด เป็นแจ่วส้ม
ฟู้ดใส่ขิงเนาะ เรือหมดกินแน่
<laughs> กินแลงเหรอ พอดีมีแนวแกล้มแล้วตอนแรกเนาะ หลังจากเตะบานแล้ว เพราะว่าโดนๆ เฮามาหลิ้นนำเพิ่น มีเตะบานพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเตะบาน แล้วก็สิไปงานผูกแขนลูกอ้ายเพิ่นอยู่ในทีมเตะบานนี่แหละ จักนาทีนี่ แต่ว่ามันสุกนี่
ประมาณ 5 นาทีเอง เพราะว่าไฟเฮามันบ่แฮงปานใด
5 นาทีสุกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนสุกเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้ที่แล้ว ตักเลยแล้วบัดนี้ หิวข้าว
ยามดีแล้วนี่
หิวข้าวแล้ว
อยู่กับช่างโก้นี่แม่นบ่กินสวยก็แม่น
กิน
กินบ่ายเนาะ
กินแลง
บ่ตรงเวลา
สมมุติว่าเพิ่นหุ่นดีหุ่นเพรียวเนาะ สะๆ กันติ เอ้า หอมดีว่ะ
แซ่บดี
นี่ก็คืออบหอยเพิ่นเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวสิตั้งกล้องกินก่อนพี่น้อง เอามาเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะ ซั่วเขียดเนาะ
สบายดีพี่น้อง มา
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC บ่าวสกล
มื้อนี้มาหลิ้นนำสองอ้ายน้องช่างแอ
เก่าอีก
เก่าพี่น้อง พ้อกันเรื่อยๆ เนาะ ได้บ่เนาะ
ไอ้ใหญ่เข้าไปใส่ กินเบิดปลาเลยเนาะ ยังมีแต่แนวแซ่บๆ ครับ
กินก่อนได้เปรียบได้พี่น้อง ย่างก่อนยังว่าอ่อน แต่หมู่เอาไปถาหมู่เนาะ
ปีนี้กำลังได้กินได้ซั่วเขียด
แซ่บเนาะ
คันบ่าวสกลบ่ซื้อมาสู่กินนี่ คือสิบ่ได้กิน
ข้าวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
มื้อละคาบเนาะ กินข้าวเนาะ สมมุติว่าหน้าตายังดีขึ้นเนาะ
หน้าตา
หล่อเหลาเอาการเลย
หุ่นดีอยู่บ่ จ่อยลง จ่อยลง
ถ้ามีผู้สาวทักมาจีบอยู่บ่
จีบแน่นอน
ผู้สาวต่างประเทศ <laughs> จีบช่างแอร์เนาะพี่น้อง
อยู่คนเดียว บ่มีไผ
เขาบ่มักผู้ชายสมบูรณ์แบบคือเฮาหรอก
สมบูรณ์โพดเนาะ
สมบูรณ์โพดพี่น้องเอ้ย น้ำเป๊ปซี่ เอ้ย พวกย่างเขานี่เนาะ
แล้วของจ้ะ ຫອມຢູ່. ເບິ່ງ ຊີມສີມືອັນນັ້ນບ່າວໂກກ່ອນ.
ຊ່າງໂກ.
ຊີມສີມືຊ່າງແຍ່.
ຢູ່ໜ້າຫຼາຍເລີຍເນາະຫອຍ.
ປະມານວັນເສົາ ວັນທິດ ບໍ່ວັນທິດກໍວັນຈັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິເດີນທາງເມືອກັບອ້າຍເພິ່ນຂຶ້ນປາກຊ່ອງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂຕເຮົາໄດ້ເວົ້າລົງໃນຄລິບເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຊິໄປຫາຊ່ອຍວຽກເພິ່ນ ແລ້ວກໍມີບຸນມີສິນຢູ່ບ້ານເພິ່ນແດ່.
ໂອ້
ຫາຖ່າຍບັນຍາກາດແປກໆຕ່າງໆໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າມາເຮົາຢູ່ເຮືອນເຮົາຍັງເບື່ອກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກັນນະ ເພິ່ນຍັງຊິເບື່ອນະພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ວ່າລົງມາໄດ້ກໍເກົ່າຄືເກົ່າເນາະ.
ເຮົາປ່ຽນບັນຍາກາດ
ນີ້ແຫຼະ ລົງຫ້ວຍ
ທີ່ຕ່າງຊ່ອຍວຽກໄປເລີຍ ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ໃນສວນມັນແຫຼະເນາະ.
ສວນນີ້
ປີກາຍເຮົາໄປກັບບ່າວເອເນາະ ປີນີ້ຄັນບ່າວເອບໍ່ໄປນຳກໍຊິເດີນທາງຜູ້ດຽວ. ບາງເທື່ອບ່າວເອກໍໄດ້ໄປນຳ ຊວນກັນໄປນຳ. ເພິ່ນກໍງຸບໆເມົາໆຢູ່ແຕ່ເຮືອນເລີຍ ບໍ່ມີຄອນເທັນອີ່ຫຍັງນະເພິ່ນ. ເຫັນທັກຫາມື້ເຊົ້ານີ້ ບ່າວສາກົນກໍວ່າຂຶ້ນມາປາກເຊແລ້ວ ຢູ່ເຮືອນກໍຄິດຫຍັງບໍ່ອອກ ໄປຄິດທ່າອີ່ຫຍັງອີກ.
ຊວນເພິ່ນມານຳ
ເອີ ຊວນ
ເອີ ລອງຊວນແລ້ວ.
ບອກວ່າມັນຄືຖົງໃຫຍ່ແທ້ ຖົງ 10,000 ຫອຍ.
ປົກກະຕິເນາະ.
ເອີ
ມັນເປັນຫອຍຂີ້ກະຕ່າຍ ໂລໜຶ່ງບໍ່ແມ່ນ 30-40 ພຸ້ນ.
ພຸ້ນແຫຼະ ເກືອບຟາດເບິດ 50,000.
ເຈົ້າຊື້ມານີ້ມັນຊິບໍ່ແມ່ນ 3-4 ໂລ
ພຸ້ນແຫຼະ ສອງຖົງນີ້ເກຍ ສ້າງຮັບຊ່ອຍຮັບ.
ຕາຍຢູ່ໂລໜຶ່ງ.
ຕາຍຢູ່ໂລໜຶ່ງ. ຕາຍບໍ່ແມ່ ໂອ້ ຕາຍໃໝ່ໆນີ້ ຢູ່ເບິ່ງທີ່
ໄປຢູ່ ຄັນມັນເປັນແມງຈີ່ຫຼືແມງຈັກຈັ່ນຊິງ່າຍຢູ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າໃຫ້ບີເບິ່ງມັນຊິຮ້ອງເດ້.
ບີເບິ່ງຫ້ອຍເນາະ ຈັກຊິວ່າ
ມັນກໍແປະລົງແລ້ວເນາະ ຫອຍເນາະ.
ຈັບເປັນຕົວເນາະ ມັນຊິໄດ້ຂຽນ.
ມັນຄົນເຂົາສອນນະ.
ຄັນແບບຄືຫອຍ ແມງຫອຍແມງຫຍັງ ມັນມີພວກໃບໄຜ່ຫຍັງຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ກໍສອນເນາະ ມັນເປັດ ເອົາແຕ່ແມ່ມັນເຈັບໝູ່
ຜູ້ໜຶ່ງໄລ່ ຜູ້ໜຶ່ງສອນເນາະ.
ນ້ຳຈັກໜ້ອຍເນາະ.
ປະຢັດນ້ຳ.
ຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນຈັກເທື່ອ ຂ້ອຍກໍໄດ້ກິນເໝືອນກັນ ຕອນນັ້ນເຮັດຊົ່ວກົບ ແຊບແຊບຊົ່ວກົບ. ໄອ້ພິດບ່າວສະກົນຄິດວ່າແລ້ວວ່າເຮັດອັນນັ້ນ ວ່າເຮັດຍາດຊົ່ວກົບໃຫ້ພວກອ້າຍມັນກິນ. ບໍ່ມີກົບຢູ່ຕະຫຼາດ ຕັ້ງເບິ່ງ ຟັງເບິ່ງ ມື້ແລງເຂົ້າໄປຕະຫຼາດແລ້ວຊິ
ກົບລ້ຽງ ມັນຄືກົບອັນນີ້
ກົບລ້ຽງ ກົບທຳມະຊາດມັນຈະ
ກົບລ້ຽງ
ຍາດຖົ່ວ ແລ້ວກໍຕຳໝາກແຕງບໍ່ ຫຼືວ່າຕຳໝາກຖົ່ວ ໝົດຫັ້ນນະ.
ມີໄອ້ຖົ່ວລະ ລ້ຽງເອົາຊິມັນມີອັນ
ເບິດຫຼືວ່າຖົ່ວຢູ່ເນາະ
ເປັນເດີຢູ່ບໍ່ວ່າ
ແຕ່ວ່າຖ້າພວກໝາກປາຍມັນເປັນໝູເນາະ ບໍ່ຍັງ
ໄປຢູ່ປາກຊ່ອງມາໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ກົບ ມັນໄດ້ກິນນະ ຫາວ່າເມືອງມື້ແລງ ຕະຫຼາດກໍມີກົບ ຊື້ກົບມາເຮັດຍາດ
ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ ກຳລັງກິນ ບ່າວສາກົນບໍ່ຊື້ມາກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຄືເຫັນພວກກໍຈົ່ມຢາກ ເພິ່ນຊິຊື້ຊີ້ນຊື້ໄຂ່ກໍບໍ່ກິນ.
ກິນຊິແລ້ວມັນກໍແຊບເນາະ ທຳມະຊາດ
ອາຫານບ້ານນອກນາມັນແຊບ
ສັດປ່າ.
ບໍ່ຢາກຕົ້ມກະຮອກກະແຕນະ
ແມ່ນຢູ່ນີ້
ຕົ້ມໃສ່ຜັກອີເລີດ ຕົ້ມແລ້ວ
ແລ້ວກໍຕົ້ມ
ກະດາດໄດ້ສີ່ຕົວນີ້
ໄປໂກນມັນນຳເນາະ
ຕົວດິບກໍໄດ້ ຕົວແຫ້ງກໍດີນະ ຕົວແຫ້ງກໍແຫ້ງຫອມນະ ແຕ່ເປັນຕົ້ມເລື່ອງເກັບ
ໃສ່ໂກນນຳ.
ແຫ້ງເນາະ ທີ່ເຂົາ
ກິນແລ້ວກໍໄປວຽກຕໍ່ ວຽກແບບເກົ່າຄືນັ້ນແຫຼະ ຫາຫັນແໜຫັນຫັ້ນຫັນນີ້ແລ້ວ
ຫາໝາກແນ່
ຫາໝາກແນ່ຫັນເຂົ້າ
ມີວຽກກໍໄປໝາກເນາະ
ມີວຽກໄປໝາກ
ເອີ ດຽວນີ້ມັນຄືມີວຽກເນາະ
ເຮັດຄືມີວຽກແລ້ວ
ມັນເປັນມື
ມັນຖະໜັດ ມັນເກັ່ງ ຖືວ່າສຸດຍອດແລ້ວ ຕັ້ງຫາດແນ່ ຖືວ່າເກັ່ງ ມັນຂຶ້ນເຈົ້າຂອງລອງຂຶ້ນຫາ ອີກ 5 ປີຊິມີຄົນສົມບູນແບບຄືເຈົ້າດອກ ດຽວເຈົ້າເນາະ ແຕ່ວ່າ
ຂໍໃຫ້ມີຊະ
ຂໍໃຫ້ມີເນາະ.
ຢູ່ຈົນຊິເຖົ້າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີ.
ດຽວຜູ້ໃດສົນໃຈເຮົາຊິແຈກເຟສເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງ. ເຟສເຈົ້າຊື່ຫຍັງ ເຟສເຈົ້າ?
POZAM ໂອແຟມ.
ທັກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຜູ້ໃດສົນໃຈຢາກທັກ ຢາກເອົາເພິ່ນໄປລ້ຽງ ກໍທັກຫາເພິ່ນໄດ້.
ຫຼືວ່າມີວຽກມີງານເນາະ.
ມີວຽກມີງານໃນປາກເຊແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ວ່າ
ຕິດຕັ້ງແອຫຍັງກໍ
ຢ່າຊິທັກມາຕົວະເພິ່ນໄດ້ເນາະ.
ທັກມາຕົວະເພິ່ນ ເພາະວ່າຖືກຕົວະຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ.
ຊ້ຳເບິດແຫຼະ ຊ້ຳໃນເບິດແຫຼະ.
ສອງອ້າຍນ້ອງເພິ່ນໂສດນຳກັນໝົດສອງແຫຼະ.
ຄົນສົມບູນແບບມັນຍາກ.
ຄົນສົມບູນແບບມັນຍາກ ມີຄົນເອົາ.
ໄປກິນມາຊິເບິດແລ້ວເນາະ.
ອີ່ມເນາະ.
ເອົາເບິດບໍ່ນີ້?
ເບິດແລ້ວ.
ຫາຍໄປຢູ່ໃສ?
ເອົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວສະກົນຊິຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ຝາກທຸກຄົນຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ເຮົາແດ່ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ສຳຄັນແລ້ວກໍຢ່າຂ້າມໂຄສະນາເດີພີ່ນ້ອງ.
ຝາກຕິດຕາມບ່າວສະກົນແດ່ເດີ.
ຜູ້ໃດ
ດັນຊ່ອງດັນຫຍັງເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍເດີ.
ຜູ້ໃດຢາກຊັບພອດເຮົາກໍກົດຊຸບເປີແຕັງມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜູ້ໃດຢາກຊັບພອດຊ່າງແອ ຜູ້ໃດຢາກຊັບພອດຊ່າງແອ ກົດຊຸບເປີແຕັງມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບອກວ່າໃຫ້ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ກໍດຽວບ່າວສະກົນເຮັດໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບກັນ EP ໜ້າເດີ ບາຍບາຍ.